ตลาดcryptoลงยับใครถืออยู่เตรียมเทขายอัปเดตกราฟราคา Bitcoin Ethereum BNB และ Cardano เราถืออยู่ควรขายแล้วหรือยังคลิปนี้ไปหาคำตอบพร้อมกันนะครับไม่ใช่การชี้ชวนในการลงทุนแต่อย่างใด Bitcoin หลุด สองหมื่นสามพัน แล้วเป็นอะไรที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยครับอย่างแรกเลยเรามอง Bitcoin ตั้งแต่ไหน Bitcoin ที่เรามองหลายมุมมองครับโดย follow สอง pattern หลักครับ pattern แรกของตัว Bitcoin เรามองอะไรเรามองเป็นชุดสามเหลี่ยมบีบแคบปากแคบลงเรื่อยๆใช่ไหมแล้วเราก็คุยกันว่าถ้าเกิดเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้มันหลุดลงมาตรงนี้เห็นไหมครับอ่ามันหลุดลงมาซึ่งเมื่อเขาหลุดลงมาตรงนี้แล้วเราคุยกันต่อว่าเฮ้ยถ้าคุณจะเปิด short ตรงนี้ทำได้นะ แต่เราขอ rebound อีกนิดนึงได้ไหมแล้วค่อยเปิด short ปรากฏว่าเมื่อวาน rebound ขึ้นไปแค่นิดเดียวเองไม่ได้ rebound ขึ้นมารับเราขึ้นรถแล้วก็ลงต่อทันทีลงต่อสู่ low ล่าสุดของเขาช่วงนี้ครับ สองหมื่นสองพัน เหรียญประมาณ สองหมื่นสองพัน เหรียญจะเป็นจุดเสียทรงขาขึ้นในกราฟสี่ชั่วโมง สองหมื่นสองพัน กว่าเหรียญตรงนี้ครับกล่องเนี่ยเนี่ยสองสองสามร้อย สองสองหกร้อยถ้าหลุดกล่องนี้จะเป็นการเสียทรงภาพสี่ชั่วโมง เฮ้ย ถ้าเกิดคุณเล่น run trend ในภาพสี่ชั่วโมงหลุด low ตรงนี้คุณอาจจะต้องแบ่งขายออกมาก่อนนะครับ หรือถ้าคุณรู้สึกว่ามันน่าจะขึ้นไปได้อีกก็แล้วแต่คุณ ขออย่างเดียวขอแบ่งความเสี่ยงออกมาหน่อยแบ่งขายทุนน่ะออกมาก่อนได้ไหมกำไรก็ปล่อย run ต่อไป แบบนี้ก็จะปลอดภัยกว่าเพราะถ้ามันหลุดลงมาแล้วเอาพูดตรงๆอ่ะถ้าตามทฤษฎีดาวมันทำ lower low แล้วมันอาจจะเป็นการเริ่มต้นขาลงที่หลายคนไม่อยากขายสุดท้ายคุณไม่ขายตรงนี้ครับคุณได้ขายที่หลุดอยู่แล้ว <laughs> ไม่ต้องห่วงนะครับถ้าหลุดตรงนี้ครับ นะหลุด สองหมื่น กว่าเหรียญเนี่ยผมมองไปอีกแนวหนึ่งครับก็คือช่วงนี้ นะช่วงประมาณ สองหมื่น เนี่ย สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย หลุด สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ล่วงลงมาสู่ช่วง สองหมื่นหกร้อย ถึง สองหมื่นหนึ่งพัน ครับมีสามที่ที่เรามองกันนะจุดเด้งของตัว Bitcoin หรือจุดที่เรามองว่าถ้ามีสัญญาณกลับตัวแล้วเราน่าจะแบ่งไม้เข้าซื้อได้ครับช่วงของ สองหมื่นสองพันสามร้อย สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย สองหมื่นหกร้อย ช่วงนี้โดยประมาณน่าสนใจที่จะรอการกลับตัวแต่ณตอนนี้เราเห็นอะไรบ้างในภาพสี่ชั่วโมงไม่สวยด้วยประการทั้งปวงเพราะหลุดเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย ที่ถ้ามันไม่หลุดแล้วแล้วก็มันจะเป็นทรงขาขึ้นแต่มันหลุด อันนี้หน้ากราฟก็เฉลยออกมาแล้วว่ามันยังไม่พร้อมที่จะไปต่อคุณยังจะ bias ว่ามันจะขึ้นอีกหรอ ก็ว่าไปตามกราฟนะครับ อ่ะต่อมา ตัวของ ภาพหนึ่งชั่วโมงย่อยลงมาเพื่อหาสัญญาณกลับตัวเห็นอะไรหรือยังเห็นจังหวะการ rebound ไหม divergence มีหรือยังแท่งเทกลับตัวมาหรือยังไม่มีใดๆทั้งสิ้นเลยครับไม่มีเลย นั่นหมายความว่าเช้าวันนี้เองเนี่ยใครที่จะเสี่ยงไปรับซื้อของ ยังไม่มีสัญญากับตัวเลยนะครับ ดังนั้นณตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ทำได้คือนั่งเฉยๆแล้วถ้าใครอยู่กับผมผมก็จะพูดในห้องเรียนนะครับก็บอกว่าเฮ้ย ถ้ากราฟมันผันผวนมากๆเนี่ยสิ่งเดียวที่เราทำได้คือนั่งเฉยๆแล้วก็มานั่งวิเคราะห์กันว่าอ๋อ ทำไมอ่ะทำไมต้องนั่งเฉยๆตัวที่มันกำลังจะมีทรงที่ดีแต่มันไม่สวยนะในช่วงเวลาจะเป็นแบบนี้ทั้งหมดครับหนึ่ง ลงตามพี่บิดอันเนี้ยลงเละอยู่แล้วสอง ทำตัวเหมือนจะจะไม่ลงสุดท้ายก็ลงอยู่ดีนะครับดังนั้นตอนนี้แนะนำจริงๆนะครับ หนึ่งคนที่มีของ ควรจะแบ่งขายบ้างถ้าหลุดโลหลุด สองหมื่นสองพันสามร้อย คนที่ไม่มีของคนที่ตกรถหน้าที่ของคุณคือยังไม่ใช่จุดเข้าซื้อตอนนี้ครับ คุณรอให้กราฟเนี่ยมันลงเสร็จแล้วเตรียมพร้อมและบอกเราว่าฉันจะขึ้นด้วยเทคนิคอลอะไร ด้วยข่าวอะไรทำไมคนถึงจะซื้อกัน แล้วคุณค่อยเข้าซื้อไม่ใช่หลับหูหลับตาแล้วบอกว่ามันกำลังมันลงเยอะแล้วเนี่ยปิดตาแป๊บนึงมันลงเยอะแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันก็ขึ้น ผมเห็นคนเหล่านี้ครับขาดทุนยับมาหลายคนแล้วนะเมื่อมีแนวคิดแบบนี้นะครับดังนั้นตอนนี้ระวังกันด้วยนะครับและอีกหนึ่งมุมมอง อีกหนึ่งมุมมองคือ follow โดยการที่ เป็น trend line เส้นประครับก็จะหลุดเนี่ยประมาณ สองหมื่นสองพันห้าร้อย เนี่ยเนี่ยประมาณ สองหมื่นสองพันสามร้อย แถวๆเนี่ยครับเอาเป็นว่าถ้ามันหลุด สองหมื่นสองพันสามร้อย มันจะหลุด trend line ยก high ยก low ที่ run trend มาแสนนานก็ต้องรอดูแล้วนะครับว่าตรงนี้หลุดแล้วเด้งไหมเพราะในอดีตเคยหลุดมารอบหนึ่งแต่ก็ดิดกลับไปได้ถ้ารอบนี้หลุดลงมาแล้วหลุดกล่องเนี่ย ผมคิดว่าไม่ใช่เรื่องดีเท่าไหร่ที่เราจะมองขึ้นนะครับอาจจะต้องโฟกัสในการเทรด short ซะมากกว่าสำหรับตัว Bitcoin นั่นเองนะอ่ะต่อมา Ethereum ครับเราเห็นอะไรบ้าง Ethereum แน่นอนเดี๋ยวคุยกันไว้แล้วว่า Ethereum เกิด bearish divergence ด้านบนนะที่ยอดเลยและหลุด trend line ไปเมื่อวานนี้นะหลุด trend line ไปเมื่อวานนี้ตรงนี้นะครับณตอนนี้ก็หลายคนก็เริ่มเล่นหน้า short กันแล้วโดยจะปิด short เมื่อไหร่ล่ะก็มีมุมมองว่าอ่ะจะลงไปเป้าเท่าไหร่ไม่รู้นะครับถ้าเกิดอยู่ดีๆเนี่ยมันดีทะลุ trend line ที่มันกด high กด low เราจะต้องปิด short ก่อนณตอนนี้ เสียทรงแล้วนะครับเสียทรงคือหลุด pattern มานะครับหลุด pattern มารออีกหนึ่งอย่างครับคือรอทำ lower low นะรอกราฟทำ lower low ซึ่งผมมองว่าจุดที่จะทำให้ Ethereum เสียทรงเนี่ยอยู่แถวแถว พันหกร้อยห้าสิบ ช่วงนี้ครับ คิดว่าที่ Ethereum ตรงนี้น่าจะลงกันแบบ panic เลยอ่ะเออแต่ก่อนที่จะถึงตรงนั้นครับ เรามีโซนแนวแนวต้านสำคัญนะอยู่ในช่วงของ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญซึ่งตอนนี้กำลังลงมาทดสอบตรงนี้อยู่ โซนนี้เฝ้าระวังกันหน่อยเผื่อมันเด้งเผื่อมีแรงซื้อเข้ามา ถ้ามีแรงซื้อเข้ามาใครเปิด short อาจจะต้องแบ่งกำไรออกไปก่อน อาจจะเปิดหน้า long เพิ่มไหม แต่ถ้ามันไม่มีอะไรเลยนะครับ หน้าที่ของเราคืออะไรก็ปล่อยครับ แสดงว่าแนวรับเนี้ยพอลงมาทดสอบแรงซื้อไม่มี มีแต่แรงขายก็จะไหลลงมาสู่แนวรับถัดไป นั่นเนี่ยพัน พันหกปลายปลายช่วงนี้นะครับ ก็รอดูEthereum ยังมองลงอยู่นะครับ โดยการ run trend ด้วย trend line ตรงนี้ครับ ยังลงอยู่นะ เออใครที่ ถือ spot Ethereum นะครับ คุณลองบริหารความเสี่ยงแล้วกัน ว่าคุณจะขายเลยไหมหรือจะแบ่งอะไรยังไงนะครับ แต่จริงๆแล้วคนที่ถือ spot แล้วได้ทุนโคตรถูกเนี่ย ก็อาจจะ hedge port ไหมนะครับ ก็เป็นการป้องกันความเสี่ยงอีกหนึ่งรูปแบบ หรือฉันยอมรับได้ว่าอ๋อถ้า Ethereum เนี่ยกราฟ day มันร่วงลงมาต่ำกว่าพันหกเราจะเทขายก่อนเราวางกลยุทธ์แบบนี้ครับ เพราะเราไม่รู้ว่าจะลงจริงลงหลอกลงลึกลงน้อย แต่ที่แน่ๆคือเราต้องรู้ว่าเราจะยอมให้กำไรเราเหลือแค่ไหน หรือเราเสี่ยงเลยอาจจะลงมาเท่าไหร่ช่างมันถ้าไม่กิน stop loss ฉันถือต่อ นี่คือหน้าที่ของคุณในณตอนนี้ว่าคุณมีของอยู่แล้วคุณจะทำอย่างไรกับ เหรียญที่คุณมี จะป้องกันความเสี่ยง จะควบคุมความเสี่ยงอย่างไร ไปบริหารความเสี่ยงและวางแผนให้ดีนะครับ ตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่พอจะ ไปวางแผนกันได้นะครับ เพราะกราฟก็ยัง รุ่มๆดอนๆนะแล้วก็หวังว่ามันจะเด้งกันเร็วๆนี้นะ ต่อมา BNB ครับ BNB สะใจผมมากเลยนะครับ เราไลฟ์กันวันนั้นแล้ว BNB ก็ลงมาตามแผนของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ BNB หลุดก่อนใครเลยนะครับ เพราะว่ามัน to the moon ขึ้นแรงมากๆ หลุด pattern สามเหลี่ยมตรงนี้อ่าหลุดสามเหลี่ยมตรงนี้ sideway ออกข้างแล้วเราคุยกันว่าถ้าหลุดสามเหลี่ยมตรงนี้ครับ แสดงว่ามันน่าจะลงต่อซึ่งลงจริง หลุด สามหนึ่งสอง หลุดแล้วนะครับ หลุด สามร้อย หลุดแล้ว สอง แนวรับนี้ไหลลงรุนแรงมากๆ ไปสู่แนวรับที่ผมมองว่าน่าจะมีนัยยะครับ สองเจ็ดเจ็ด ครับ สองเจ็ดเจ็ด ทำไม สองเจ็ดเจ็ด ถึงมีนัยยะ ถ้าเรามองในภาพสี่ชั่วโมงครับ สองเจ็ดเจ็ด เนี่ยจะเป็นโซนที่มีแรงซื้อคืนเข้ามาในอดีต อ่า เห็นไหม มีแรงซื้อคืนเข้ามาหรือกราฟลงมาสัมผัสราคานี้แล้วมีปฏิกิริยาตลอด ปะ ดังนั้นตัวตัวเติ้ลเองครับ ถ้าผมเปิด short หรือเพื่อนๆเปิด short เฝ้าระวัง สองเจ็ดเจ็ด ตรงนี้ให้ดีครับ ว่ามันจะเด้งหรือเปล่า เราเห็นแล้วแหละตรงนี้มันร่วงแรงมากๆเลย ซึ่งเป็นเรื่องปกติมากๆนะครับ ที่ตอนที่มันลงแบบนี้มันจะมีการ rebound บ้าง แต่ระวัง สองเจ็ดเจ็ด เป็นพิเศษครับ ถ้ามันมีแรงซื้อเข้ามา มีสัญญากลับตัว มีแท่เอ่ออื่นๆที่บอกว่ามันกำลังจะกลับตัวขึ้นต่อเนี่ย ก็อาจจะเป็นจุดปิดกำไรขา short และเป็นจุดช้อนซื้อของเราก็เป็นได้นะครับ ส่วนถ้ามันลงแรงหนักๆแบบโอ้โหจัดเต็มเลยเนี่ย ผมให้ถึง สองสี่ศูนย์ นะ สองสี่ศูนย์ ลงอีกกี่เปอร์เซ็นต์อ่ะ อีกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ เกือบยี่สิบ ก็ลองดูแล้วกันจะลงมาถึงไหนนะครับสำหรับตัวของ BNB นะแล้วสุดท้ายครับ Cardano ที่หลายคนกาวกันไว้นะครับ สุดท้ายก็ ร่วงลงมาเป็น false signal ครับ เป็น false signal อ่าแต่ว่าตรงนี้เองเนี่ยก็ไม่ได้มีสัญญาณอะไรที่เตือนเราหรือเปล่า อืม ไม่ได้มีเนาะณตรงนี้อ่ะเป็นเรื่องที่สอนเราอย่างยิ่งครับ แม้ Cardano ครับจะพักตัวมา สาม เดือน เมื่อมันเบรกไม่ได้หมายความมันจะขึ้นเสมอไป หลายคนก็ใกล้ถึงจุด stop loss แล้วใช่ไหมครับ ถ้าคุณเข้า Cardano แล้ว stop loss นะครับ ก็ต้องหนีออกมาก่อน แสดงว่า pattern ที่เรากาวเนี่ย มันไม่ถูกต้องมันไม่ได้ไปต่อ เขายังไม่พอไป เขากลับมาเล่นอยู่ในโซนเดิมครับ เนี่ยศูนย์สี่สี่ถึงศูนย์ห้าห้า วิ่งอยู่ในโซนนี้กลับมาเล่นอยู่เหมือนเดิม รอต่อไปสำหรับ Cardano ครับ หลายๆคนนะครับรวมถึงผมเองเนี่ยก็เริ่มมีการแบ่งไม้นะเข้าซื้อตอนที่เป็น break stop loss ตรงนี้ไม้หนึ่ง stop loss ที่ low ล่าสุดตรงนี้ไม้หนึ่งก็โดนออกไปหมดเลยครับ แต่สิ่งเดียวที่ผมยอมรับคือวันนี้ที่ผมเป็น stop loss Cardano ออกมาเนี่ยคือการที่ป้องกันเงินทุนก้อนใหญ่ เพราะผมรู้ว่าผมเสียเงินเท่าไหร่และผมยอมแพ้ตรงไหน ไม่ใช่นั่งกาว่า Cardano ถ้าลงมาให้ฉันทนได้ แต่ถ้ามันลงแบบ ลงไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ล่ะ ลงไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ ล่ะ คุณยังพูดเหมือนตอนนี้ที่คุณเพิ่งลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ลบ สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่หรือเปล่า สิ่งที่ผมทำครับ คือผมควบคุมความเสี่ยงก่อน แล้วอนาคตมันมีสัญญาณซื้อเมื่อไหร่ค่อยเข้าซื้อเว้ย ไม่ใช่ทน ขาดทุน อยู่ทุกวัน โตโตกันแล้วเงินตัวตัวคุณน่ะ ดูแลเอง อย่าให้คนอื่นมาเป่าหูรวมถึงผมเป่าหูคุณด้วยว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งขาย อย่าเพิ่งซื้อ อย่าเพิ่งนู่นนี่นั่น คุณฟังแล้วไปตัดสินที่ตัวของคุณเอง คุณจะปั้นพอร์ตเงินล้านนะคุณจะยืมจมูกคนอื่นหายใจเหรอ คุณจะยืมนิ้วคนอื่นกดออเดอร์เหรอ ก็ไม่ใช่ไหม ใครที่มันยังไม่วางแผนกันจริงๆนะครับ ขอร้องเลยไปวางแผนนะ ใครที่มีของและใครที่ไม่มีของจังหวะนี้คือจังหวะที่คุณควรจะไปวางแผน ตลาดรอคุณอยู่ครับ ตลาดยังไม่รีบไปไหน ไปวางแผนซะ แล้วคุณจะได้รู้ว่า เฮ้ย ฉันมีเป้าหมายในการเทรดแบบนี้ ฉันอยากซื้อตัวนี้ว่าที่จะขายตัวนี้ว่า ฉันต้องทำอย่างไร ไปวางแผนให้เรียบร้อยครับ ถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ย ฉันอยากวางแผนแล้วอยากมีเพื่อนคุยด้วยนะ แนะนำเข้ามาคุยกันใน community นะครับ ผมก็มี community อยู่นะ ตรงนี้เลยนะครับ ก็เราจะขาดทุนไปด้วยกันนะครับ ไลน์ Open Chat สุดหัวใจบนดอยการันตีคำชม community ยอดดอยแอตเติลพาดอยแน่นอนนะครับ ใครยังหาเพื่อนคุยเข้ามาคุยกันในนี้ได้นะครับสำหรับวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีครับ